ตอนที่ 12 สัมพันธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เวลา 16:02 น.ห้องรับยาเบอร์ 2 ผมเดินเข้ามาพร้อมกับถุงยาในมือเมื่อรับยาเสร็จสรรพ เพื่อนรักอย่างออฟก็กดหน้าจอยิกยิกพร้อมกับหน้านิ้วคิ้วขมวดจนผมแปลกใจ มึงเป็นอะไรหรือเปล่า ผมถามออฟขึ้น ก่อนร่างหนาจะหันมาพร้อมกับสายตาที่ตื่นตระหนก แย่แล้วมึง เอวาไปที่ศูนย์ ตอนนี้กำลังคุยอยู่กับพี่มิกอยู่ ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ถึงกับเบิกตาโพลง ที่บอกว่าอย่ามาที่ศูนย์วิจัย ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงกัน ไปเหอะมึง ก่อนเรื่องจะเลวร้ายไปกว่านี้ ผมพูดขึ้น ก็ลากแขนออฟเดินออกมาทันที ศูนย์วิจัยไวรัสวิทยาและโรคระบาดภายในประเทศ เวลา 16:32 น.ผมขับรถเข้ามาพร้อมกับออฟ ก่อนที่เราสองคนจะเปิดประตูลงมาด้วยความรีบร้อนและวิ่งเข้าไปภายในทันที โซนเพาะเนื้อเยื่อ ผมกับออฟวิ่งเข้ามาพร้อมกัน ก่อนจะเห็นพี่มิกกับเอวายืนคุยกันอย่างสนุกสนาน เมื่อร่างหนาทั้งสองได้ยินเสียงฝีเท้าของพวกเราวิ่งเข้ามาอย่างกระหืดกระหอบ ก็ต้องหันมาตามเสียงในทันที นั่นก็ทำให้ผมได้เห็นรอยยิ้มตรงมุมปากของเอวาที่กำลังส่งมาที่ผมอย่างเจ้าเล่ห์ มาแล้วเหรอครับ พี่พอช แค่เสียงทุ้มห้าวนั้นทักทายผมขึ้น พี่มิกก็พูดเสริมขึ้นในทันที พอช นี่น้องชายมึงเหรอ กูเพิ่งรู้นั่นเนี่ย เขาเล่ากูว่ามึงสอนการบ้านเขา ช่วยให้เขาได้สอบเข้าชีววิทยาได้ ไม่เคยรู้เลยว่ามึงมีน้องชายห่างกันตั้ง6 ปีเนี่ย เขาเป็นกันเองดีนะ กูชอบ แค่พี่มิกพูดขึ้นเช่นนั้น ผมก็ยิ้มแห้งให้ทันที ก่อนจะเดินตรงเข้าไปคว้าแขนของเอวาและลากออกมาโดยที่ไม่มีคำพูดสนทนาตอบกลับแต่อย่างใด เมื่อเห็นว่าพอชลากตัวของเอวาออกไปแล้ว ออฟก็เดินตรงเข้าไปหามิกในทันที ก่อนจะรีบคว้าตัวร่างสูงดึงลงมาเพื่อสำรวจซอกคอ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย มันไม่เหมาะสมนะออฟ พี่ เอวาไม่ได้ทำอะไรพี่ใช่ไหม แค่ออฟถามขึ้นเช่นนั้น มิกก็ค่อยๆสลัดมือของออฟออกเบาๆ พร้อมกับสีหน้างงงวยตามมา ไม่นะ เอวาคุยสนุกดีเขาน่ารักนะ พี่โดนเขาทำเสน่ห์ใส่หรือเปล่า อย่างเอวาเนี่ยเหรอคุยสนุก พี่ไม่แปลกใจหรือไง เขาดูไม่เหมือนพวกเราเลยนะ ไม่เหมือนยังไง เขาก็ปกติดีนี่ แค่มิกตอบกลับเช่นนั้น ออฟก็ส่ายหน้ายิกๆในทันที ช่างเถอะ พี่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เมื่อกี้ตอนเอวามาที่นี่ นอกจากพี่แล้วมีใครเห็นเขาอีกบ้าง ก็ไม่มีนะ เวลาเนี้ยเขากลับกันหมดแล้ว จะมีก็แต่ด็อกเตอร์ แต่ตอนเนี้ยเขาอยู่ในห้องทำงาน ไม่ได้ลงมา อ๋อ ดีแล้ว หวังว่าคงจะไม่มีใครเห็นเขามากกว่านี้นะ หน้าตึกศูนย์ ผมลากเอวาที่ตัวเย็นเฉียบนั่นลงมาถึงหน้าตึก ก่อนจะปล่อยแขนของร่างหนาแล้วหันไปพูดดุ บอกแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่ ฟังไม่เข้าใจหรือไง แล้วทำไมผมต้องฟัง คนพวกนั้นทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ อย่าชะล่าใจไป วันนั้นที่โกดัง บอยเห็นหน้ามึง มึงไม่คิดหรอว่าการที่มึงมาที่นี่ ไอ้บอยจะเจอมึง แล้วถ้ามันเจอมึง มันจะทำอะไรกับมึง ที่นี่มีอาวุธครบครันสำหรับฆ่าแวมไพร์ มึงมาที่นี่ก็มีแต่ตายกับตายชัดๆเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ตายนี่ เอวายังคงดื้อรั้นต่อ ผมถอนหายใจเฮือก ก่อนจะล้วงหยิบกุญแจรถของตัวเองส่งให้ไป เอาไป แล้วออกไปจากตรงนี้ก่อน รถค่อยเอามาคืนกู ผมวิ่งไปน่าจะไวกว่านะ แค่เอวาบอกเช่นนั้น ผมก็หน้านิ่งใส่อย่างไม่พอใจทันที วิ่งตรงนี้ มีหวังคนที่นี่ได้แตกตื่นกันพอดี ทำอะไรให้มันเหมือนมนุษย์หน่อยได้ไหม ผมดุต่อก่อนจะยัดกุญแจรถให้ไปในมือ แต่ทว่าเมื่อมือของผมสัมผัสกับมือหนา ก็ต้องรีบกระชากออกมาทันที เมื่อมือของเอวานั้นกลับเย็นเยือกไม่ได้ต่างจากน้ำแข็งเลย มือเย็นจังอะ ก็ผมไม่มีเลือด คนตายก็ต้องตัวเย็นไง ผิดตรงไหน ผมชะงักนิ่งไปกับคำว่าตายจากปากของเอวาอีกแล้ว เขาพยายามตอกย้ำสิ่งนี้ให้ผมรู้สึกผิดกับมันไปจนตายเลยสินะ มึงกลับไปได้แล้ว กูจะเข้าไปกินเลี้ยงกับพี่ๆเขาอ๋อ แล้วก็อย่ามาที่นี่อีก ถือว่ากูขอร้องมึง ผมพูดด้วยสีหน้าจริงจัง พี่จะไม่ถามผมหน่อยหรือว่า วันนี้ผมมาที่นี่ทำไม แค่เอวาถามขึ้นเช่นนั้น ผมก็เหลือบมองร่างหนาด้วยความตกใจทันที จะบอกอะไร ที่นี่ ดูหรูสบาย อยู่กันมานานแล้ว แต่ก็ยังหาคำตอบของเชื้อโรคนี้ไม่ได้ แถมยังมีเนื้อเยื่อที่ถูกเพาะขึ้นมาแบบผิดๆ ฟังนะ พวกเชื้อโรคที่พยายามจะเพาะน่ะ มันไม่ได้ผลหรอก พวกเชื้อโรคนี้มีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ในร่างพาหะเท่านั้น หากไม่มีพาหะ มันไม่มีวันที่จะเป็นรูปเป็นร่าง ฮะ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า แวมไพร์จะต้องส่งต่อเชื้อผ่านทางต่อตรงเท่านั้น เช่น จากเขี้ยวสู่กระแสเลือด ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้จากหลอดแก้ว เลิกพยายามเถอะ ทำไปก็เสียเวลา ได้ยินเช่นนั้น ผมก็อึ้งนิ่งไปทันที แบบนี้นี่เอง ถึงว่า พยายามเพาะเนื้อเยื่อมาตั้งนาน ก็ยังไม่สำเร็จ หาต้นตอและหาเซรุ่มไม่ได้สักที ผมพึมพำขึ้นเบาๆ เชื้อโรคนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ไม่สามารถระบุได้ พวกมันเข้ามากัดกินภายใน ทำให้เหยื่อที่ติดเชื้อตายอย่างกระทันหัน ส่วนใหญ่ไม่มีสติ ถึงแม้สมองจะยังจดจำเรื่องราวได้ และควบคุมสติได้ในบางครั้ง แต่เมื่อพวกมันหิวขึ้นมา คนตรงหน้าก็เป็นแค่อาหาร แค่เอวาพูดจบเช่นนั้นก็ยกยิ้มมุมปาก ก่อนจะเดินเบี่ยงผมไปเพื่อจะตรงไปที่รถ แล้วทำไมมึงถึงไม่เป็นเหมือนคนอื่นๆล่ะ ผมตะโกนถามกลับไป นั่นก็ทำให้เอวาหยุดชะงักนิ่งในทันที ร่างหนาแค่เพียงหันมามองผมเพียงเสี้ยวใบหน้า ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มห้าวว่า เพราะผมไม่เหมือนคนอื่นตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่แล้ว พูดจบก็เดินตรงไปเปิดประตูรถของผมแล้วขับออกไปในทันที หมายความว่ายังไงกัน ไม่เหมือนตั้งแต่แรก เรื่องนี้คงจะต้องให้ออฟช่วยถอดรหัส เวลา 20:34 น.ผม ออฟ พี่มิก และด็อกเตอร์ ตอนนี้เรานั่ง drink กันอยู่ภายในห้องวิจัยของศูนย์ เนื่องจากผมกลับมาได้อย่างปลอดภัยจากการโดนจับไปของเหล่าแวมไพร์ ผมให้ข้อมูลว่าหนีออกมาได้โดยความสามารถของตัวเอง เพื่อปกปิดการเผยตัวของเอวาเอาไว้ เกมบอกว่าเขาเจอคนคนหนึ่งให้ลองเอาไวรัสและเชื้อโรคแวมไพร์นี้ผสมกันในการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ ดีที่วันนั้นออฟบอกว่าหากเกมให้สร้างเนื้อเยื่อแปลกๆอย่าเพิ่งทำ ผมเลยเอามาพูดในวันนี้ พี่มิกพูดขึ้น ด็อกเตอร์ที่ถือแก้วเหล้าอยู่ในมือก็ค่อยๆวางมันลงทันที ฉันว่าเกมแปลกๆ ตั้งแต่ในวันที่เขาพยายามให้เราหาแวมไพร์เข้ามาให้เยอะขึ้น แต่ฉันก็เห็นด้วยว่าการวิจัยของเราควรจะคืบหน้าบ้าง ให้ได้มีข้อมูลบอกกับประชาชนและก็ทางการได้บ้าง แต่พอมาลองแบบที่ว่า ต่อให้เนื้อเยื่อถูกพามาแบบเป็นๆ มันก็แทบจะสร้างเนื้อเยื่อที่เหมือนกันออกมาไม่ใกล้เคียงเลย ได้ยินที่ด็อกเตอร์พูดขึ้นเช่นนั้น ผมก็คำนึงถึงคำของเอวาในทันที ในเมื่อเราเพาะเนื้อเยื่อไม่ได้ ก็ต้องจับแวมไพร์มาทดลองเองเลย หรือจริงๆแล้ว เชื้อพวกนี้แพร่กระจายได้ก็ต่อเมื่อ โดนผู้ที่ติดเชื้อกัดเท่านั้น บางทีการสร้างเนื้อเยื่อตลอดหลายปีที่ผ่านมา อาจจะเป็นแค่การเดินทางที่ผิด แบบนี้ไหมครับ เราลองทดลองจากผู้ที่ติดเชื้อเลย เพื่อที่จะประหยัดเวลาการวิจัย ลดขั้นตอนในการเพาะเนื้อเยื่อออกไป และทดลองจากแวมไพร์เป็นๆไปเลย ผมออกความคิดเห็น ทดลองกับพวกที่ติดเชื้อแบบเป็นๆ ไม่เสี่ยงเกินไปเหรอ ต่อให้เขาพูดได้มีสติ แต่ก็ใช่ว่าจะไว้ใจได้นะ ด็อกเตอร์พูดขึ้น จริงอย่างที่ด็อกเตอร์ว่า เราไม่เอาชีวิตใครไปเสี่ยงกับแวมไพร์ การวิจัยจะต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยเป็นหลักนะมึง พี่มิกออกความคิดเห็น ผมก็พยักหน้ารับเบาๆทันที เซรุ่มที่สกัดออกมาได้ จะต้องมีตัวอย่างแวมไพร์ที่ปลอดภัย นั่นคือเราจะต้องสร้างแวมไพร์ขึ้นมาในหลอดแก้ว และทดลองเซรุ่มมาระงับเนื้อเยื่อที่สร้างขึ้น เราจะใช้หนูทดลองในทุกขั้นตอน จะไม่มีแวมไพร์เป็นๆมาทดลอง เข้าใจนะ ด็อกเตอร์เสริม ผมก็พยักหน้ารับอีกครั้ง เวลา 23:12 น.ระยะเวลาล่วงเลยมาก็ดึกมากแล้ว ตอนนี้ทุกคนล้วนแล้วแต่เมาหัวราน้ำกันไปหมด วันนี้สนุกมาก ขอบคุณด็อกเตอร์ที่เป็นเจ้ามือในวันนี้นะครับ ออฟพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงงัวเงีย เนื่องจากในโอกาสที่พอดรอดตาย ฉันเลยอยากจะฉลอง เอาเถอะ ถือว่าพวกนายช่วยงานฉันมานานแล้ว แค่นี้ไม่เกินแรงฉันหรอก ด็อกเตอร์พูดขึ้น วันนี้ดีทุกอย่าง แต่ขาดอย่างเดียว แค่พี่มิกพูดขึ้นเช่นนั้น ทุกคนก็หันมองหน้าในทันที ขาดอะไรครับ ผมถามขึ้น ไม่มีหญิงว่ะ แม่งอารมณ์แบบนี้ต้องจัดสักดอกสองดอก แค่พี่มิกพูดขึ้นเช่นนั้น พวกเราก็เฮฮาตามกันพร้อมกับยกแก้วเหล้าในมือชนกันดังกิ้ง แต่กลับมีอยู่เพียงคนหนึ่งที่นั่งนิ่งไม่ enjoy กับคำพูดของพี่มิกเลย เฮ้ย ออฟ มึงเป็นอะไรหรือเปล่า ผมกระซิบถาม แต่เจ้าตัวกลับไม่ตอบอะไรมา ได้แต่นิ่งเฉยต่อไป นี่ กูมีเบอร์ ใครเอาบ้าง กูโทรให้เขามาตอนนี้เลย แจมๆทั้งนั้นนะ พี่มิกพูดต่อ ไม่ดีกว่า กูรักเมียคนเดียว ด็อกเตอร์บอกแค่นั้น พี่มิกก็หันมาหาผมทันที มึงอะเอาไหมไอ้พอดในฐานะที่วันนี้มึงเป็นเจ้าภาพ สักคนเป็นไง ไม่ดีกว่าพี่ ผมเลิกละ ผมบอกปัด ไม่เอากูโทรเลยนะ ว่าแล้วก็กดโทรออกในทันที ออฟที่เห็นเช่นนั้น ก็วางแก้วเหล้าลงบนโต๊ะดังปัง จนทุกคนต้องสะดุ้งเฮือก ก่อนจะลุกขึ้นเดินโซซัสโซเซออกไปอย่างหัวเสีย เฮ้ย ไอออฟ เป็นอะไรวะ ผมอุทานขึ้น ก่อนที่พี่มิกจะหันมองตามไป ร่างหนาไม่พูดต่ออะไร เมื่อปลายสายรับ พี่มิกก็แนบหูทันที น้องกิ๊กจ๋า พี่มิกเองนะจ๊ะ วันนี้พี่อยากจะใช้บริการน้องสักหน่อยว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
พี่ไม่ได้ใช้เองนะ วันนี้เป็นรุ่นน้องพี่ใช้แทน น้องไปที่คอนโดราวดีห้อง 872 นะ เดี๋ยวรุ่นน้องพี่จะเข้าไปชื่อพอสนะคะ เรื่องราคาก็คุยกันเอาเองนะ ผมที่ได้ยินเช่นนั้นก็เบิกตาโพลงในทันที เฮ้ยพี่ แต่มันห้องผมชื่อผมนะ ผมค้านขึ้นก่อนที่พี่มิกจะวางสายลง นี่ กูโทรหาเขาแล้วว่า คืนนี้ก็ฝากมึงดูแลไปก่อนแล้วกันนะ กูขอไปหาไอ้ออฟก่อน แม่งเป็นอะไรวะ พูดจบก็ลุกขึ้นวิ่งตามออฟออกไปทันที สองคนนี้คือยังไงกัน ปกติออฟไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้ ทำไมถึงได้อารมณ์ฉุนเฉียวขนาดนั้น ยิ่งพี่มิกดูรีบร้อนตามไป มันยิ่งมีพิรุธ แย่จริง ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นกำลังไปที่บ้านของผม ถึงไม่ได้ต้องการ แต่ก็คงปฏิเสธพี่มิกไม่ได้ ช่างเถอะ แค่ร่วมเตียงกับเธอคืนเดียวจะเป็นอะไรไป เมื่อก่อนเราก็ทำแบบนี้ออกจะบ่อย ทำไมตอนนี้ถึงต้องคิดหนักด้วย คอนโดหรูเวลา เที่ยงคืนตรง ผมเดินเข้ามาโซซัดโซเซ ก่อนจะสแกนคีย์การ์ดเข้าประตูมาและถอดรองเท้าทิ้งข้างประตู โทรศัพท์แจ้งเตือนไลน์พี่มิก ก่อนที่ผมจะเปิดดูนั่นก็พบกับรูปผู้หญิงคนหนึ่ง ร่างไม่ได้เล็กมาก และผมสั้นทรงป๊อป หน้าตาสาสวยดูมีน้ำมีนวล น้องกิ๊ก พี่มิกบอกแค่นั้น ผมก็ไม่ได้ตอบข้อความกลับไป อาการเมาตอนนี้ทำให้ร่างกายของผมสูบฉีดเลือดและอะดรีนาลีนออกมามากกว่าปกติ ตอนนี้ผมจะต้องบิ้วอารมณ์ให้ตัวเองต้องการเซ็กส์มากที่สุด ผมเดินเข้ามาทั้งที่ไฟยังคงปิดมืดสนิท แค่มองตรงไปยังโซฟารับแขก ก็เห็นร่างของใครคนหนึ่งเป็นเงาดำนั่งอยู่ตรงนั้น ผมยกยิ้มมุมปาก เมื่อยังไงซะก็ต้องเป็นน้องกิ๊กของพี่มิกแน่นอน ผมไม่รอช้ารีบพาร่างตัวเองเข้าไป ก่อนจะยกมือขึ้นลูบผมของอีกฝ่าย แล้วก้มลงไปประกบปากในทันที กลิ่นนี้ทำไมถึง ไม่เหมือนกลิ่นน้ำหอมผู้หญิง ทำไมริมฝีปากถึงได้เยือกเย็นแบบนี้ ลิ้นของผมตวัดเข้าไปในโพรงปากของอีกฝ่าย แต่นั่นก็ต้องหยุดชะงักเมื่อลิ้นของผมสัมผัสเข้ากับฟันที่แหลมราวกับเขี้ยว หรือว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ ทว่าเมื่อมือของอีกฝ่ายตั้งนิ่งอยู่บนโซฟาก็ยกขึ้นคว้าลำตัวของผม และจับร่างของผมเหวี่ยงลงบนโซฟาอย่างแรง แรงเยอะขนาดนี้จะเป็นผู้หญิงไปได้ยังไง ร่างกายอีกฝ่ายทับลงมาบนลำตัวของผมเบาๆ พร้อมกับริมฝีปากที่ประกบดูดดื่มริมฝีปากของผมอย่างเร่าร้อน นี่มันหนักหน่วงกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆจริงๆ ทำไมอารมณ์และความหนักหน่วงถึงได้เยอะกว่าผมมากนัก ริมฝีปากถูกถอนออก ก่อนเสียงทุ้มห้าวจะพูดขึ้นยืนยันตัวตน พี่นี่ก็ร้อนแรงไม่เบาเหมือนกันนะพี่พอช เห็นผมเป็นใครไปล่ะ ทว่าไฟก็สว่างจ้าขึ้น นั่นก็ทำให้ผมโฟกัสภาพตรงหน้าได้ชัดเจนที่สุด ชายที่นอนอยู่บนร่างของผมยกยิ้มมุมปากอย่างผู้ชนะ เมื่อรู้ว่านี่ไม่ใช่คนที่ผมอยากจะมีสัมพันธ์ด้วย ผมก็รีบผลักร่างหนาออกไปในทันที เอวา เป็นมึงได้ยังไง แล้วน้อง ผมกระอึกกระอักก่อนร่างหนาจะลุกขึ้นจากตัวผม หมายถึงน้องคนนี้น่ะเหรอ เอวาชี้ตรงไปหลังโซฟา นั่นก็ทำให้ผมต้องเบิกตาโพลงเนื่องจากคนที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นหลังโซฟา คือหญิงสาวหน้าตาสะสวยในสภาพร่างกายซีดเผือก ไม่เหลือเลือดหล่อเลี้ยงร่างกายแล้ว ผมก็คิดว่าพี่จะส่งมาเป็นอาหารผมซะอีก ไอ้บ้า มึงฆ่าเขาเหรอ ผมอุทานขึ้นด้วยความตกใจ พี่ห่วงเขาขนาดนั้นเลยหรือไง แต่ทว่าเมื่อร่างหนาตะคอกใส่ผมด้วยอารมณ์โกรธ ผมก็ชะงักนิ่งไปทันที กูไม่ได้หวง น้องคนเนี้ยไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรกับกู เขาแค่เป็นเด็กเอ็นชั่วคราวที่พี่มิกส่งมาให้กู แต่ที่กูตกใจ คือเขามาตายในคอนโดของกู คนที่จะถูกเพ่งเล็งคนแรกก็คือกู เขาจะมองว่าเป็นคดีฆาตกรรมอะ รอยเขี้ยวชัดขนาดเนี้ย ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นฝีมือแวมไพร์ พี่จะไปซีเรียสทำไม แล้วแวมไพร์อะไรมาอยู่ในห้องกูล่ะ คิดสิ ยิ่งเป็นแบบเนี้ยยิ่งน่าสงสัยไปใหญ่ ง่ายนิดเดียว ผมเคลียร์ศพให้ เรื่องเนี้ยไม่น่าห่วง แต่พี่มาเคลียร์กับผมก่อน ร่างหนาพูดจบแค่นั้น ก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ใบหน้าผมทันที นี่จะทำอะไร พี่ต้องการขนาดจะต้องเรียกเด็กเอ็นมาเลยหรือไง ถ้าต้องการมากขนาดนั้น ผมช่วยพี่ให้ก็ได้นะ ว่าแล้วร่างหนาก็ยกมือขึ้นมาผลักตัวผมให้นอนลงบนโซฟาอีกครั้ง พร้อมกับโน้มตัวลงมาใกล้ใบหน้าของผม <laughs> เมื่อสิ่งที่ทำให้ผมต้องตกตะลึงอยู่ตรงหน้าพร้อมกันถึงสองเรื่องใหญ่ๆ อาการเมาของผมก็สางหายไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ตัว แวมไพร์ตรงหน้าผมตอนนี้กำลังจะขืนใจผม ทุกอย่างมันผิดกับที่ผมรู้มาตลอด แวมไพร์ไม่เคยมีลักษณะเหมือนเช่นมนุษย์ขนาดนี้ ถึงขั้นจะมีอะไรกับมนุษย์แบบผม เอวาเป็นแวมไพร์กลายพันธุ์แบบใดกัน ผมหลับตาปริ่มรับความรู้สึกเมื่อเอวายื่นใบหน้าเข้ามาจนปากของเราเกือบจะแตะกันอยู่แล้ว แต่ทว่าร่างหนากลับชะงักไว้เพียงแค่นั้น แล้วค่อยๆพูดขึ้นเบาๆ ตอนนั้น ผมหวังว่าจะมีวันนี้กับพี่มาตลอด พี่ไม่เคยให้ความสำคัญกับผม จนวันผมตาย มาวันนี้พี่ยอมผมง่ายๆ เป็นเพราะสงสารผม หรือเพราะอะไรกันแน่ เอวาพูดจบแค่นั้นก็ลุกขึ้นพาตัวเองเดินออกไปยืนนิ่งเพื่อระงับอารมณ์ตัวเอง ผมค่อยๆลืมตาขึ้น เมื่อเห็นอารมณ์ของเอวารุนแรงขึ้นอีกแล้ว เอวา ผมเอารถมาคืนพี่ละ เดี๋ยวนางคนนี้ผมเคลียร์ให้เอง พี่สบายใจได้ พูดจบก็เดินมาคว้าร่างของน้องกิกอุ้มขึ้น แล้ววิ่งตรงออกไปที่หน้าต่าง กลายร่างเป็นค้างคาวแวมไพร์บินออกไป ผมถอนหายใจเฮือกอย่างถอดใจ เอวาทำทุกอย่างเหมือนรังเกียจผมแล้วจริงๆ แต่คำถามของเขาก็น่าคิดดีจริงๆนะ ที่ผมยอมเขาแบบนี้ เพราะสงสารหรือเพราะอะไรกันแน่ หรือเพราะว่าผมเผลอใจให้เด็กคนนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วกันแน่นะ